ขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง หนึ่ง เจ้าหน้าที่พัสดุดำเนินการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเอ็ด ให้หน่วยงานของรัฐจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี และประกาศเผยแพร่ในระบบ กรณีไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง วงเล็บขอไข่ วงเล็บงองู และวงเล็บฉอชิง และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สิบเอ็ด เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงิน งบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีอำนาจในการพิจารณางบประมาณแล้ว ให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายในการปฏิบัติงานนั้นจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบ สอง หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการหรือมอบหมายบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จัดทำร่างขอบเขตของงาน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ในการซื้อหรือจ้างที่มิใช่การก่อสร้าง ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งคณะ หรือจะให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบในการจัดทำร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง รวมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาการคัดเลือกข้อเสนอด้วย สาม เจ้าหน้าที่พัสดุจัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจง เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อขอความเห็นชอบ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบสอง สี่ เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบ รายงานขอซื้อขอจ้าง เจ้าหน้าที่พัสดุเจรจาตกลงราคากับผู้ประกอบการ และผู้ประกอบการเสนอราคามายังเจ้าหน้าที่ แล้วจึงดำเนินการซื้อหรือจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบสี่ ห้า ดำเนินการซื้อหรือจ้าง หก เมื่อผู้ประกอบการส่งมอบพัสดุ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ หรือผู้ตรวจรับพัสดุ ในกรณีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคหนึ่ง ให้ถือเป็นหน้าที่ของหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เป็นผู้ลงนามในข้อตกลงที่เป็นหนังสือ คือใบสั่งซื้อสั่งจ้างได้โดยตรง